大家来唱，大家来唱，佛婆摩，佛婆摩，佛婆摩，佛得的那么真好玩。
สวัสดีครับผู้ฟังพบกันในวันนี้เราจะมาเรียนวิทยาลัยภาษาจีนทางอากาศภาคเรียนที่2บทที่13ของแบบเรียนชั้นสูง บทที่13ตาทิ้งอี สอบถามตอนที่1ในบทนี้เราจะมาเรียนรู้คำสนทนาภาษาจีนที่เกี่ยวกับการสอบถามหรือว่าการสืบข่าวเรื่องใดเรื่องหนึ่งเช่นสอบถามเกี่ยวกับเรื่องราวของคนอื่นหรือเรื่องภายในบริษัทที่ทำงานอยู่เช่นเรื่องการเลื่อนขั้นหรือว่าการขึ้นเงินเดือนซึ่งไม่ค่อยเป็นที่เปิดเผยในภาษาจีนจะมีวิธีพูดวิธีถามอย่างไร ไปดูกันนะครับ
第13课打听一课文。
老兄，跟您打听一件事。
尽管问吧，我是知无不言，言无不尽。
这次调薪的幅度好像人人不同，听说赵经理……
对不起，你的问题涉及公务机密跟个人隐私，恕不奉告。
哎，不方便说就算了，别那么认真嘛。
第13课打听一บทที่13สอบถามตอนที่1คำว่าตาทิ้งหมายถึงการสืบหาข่าวคราวอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะใช้วิธีในการสอบถามจากคนโน้นคนนี้เช่นตาทิ้งเซียวสีก็คือการสืบหาข่าวคราว我想打听一个朋友的讯息ผมอยากจะสืบหาข่าวคราวของเพื่อนคนหนึ่ง真的是这样吗？我倒是要去打听打听เป็นอย่างนี้จริงหรือถ้าเป็นอย่างนี้ผมต้องไปหาข่าวดูบ้างแล้วล่ะ สรุปคำว่าตาทิ้งหมายถึงการสืบหาข่าวการสอบถามในเรื่องที่ไม่ทราบหรือเรื่องที่ไม่เปิดเผยต่อไปไปดูความหมายของประโยคสนทนากันนะครับ老兄跟你打听一件事พี่ชายขอถามอะไรหน่อยหรือขอทราบอะไรหน่อยเหล่าชงแปลว่าพี่ชายหรือว่าลูกพี่เป็นคำที่เพื่อนๆเรียกกันด้วยความสนิทสนมเรียกว่าเหล่าชง跟你打听一件事ขอถามอะไรสักหน่อยหรือขอถามสักเรื่องหนึ่ง跟你打听แปลว่าขอถามคุณหรือขอสืบหาข่าวจากคุณ一件事ก็คือเรื่องหนึ่ง跟你打听一件事ขอถามคุณสักเรื่องหนึ่ง尽管问吧我是知无不言言无不尽ถามได้เลยถ้าหากรู้ก็จะเล่าให้ฟังอย่างละเอียด尽管问吧แปลว่าถามได้เลยหรือว่าถามเถิด我是知无不言言无不尽ถ้าผมรู้ก็จะพูดให้ฟังอย่างละเอียด 知无不言言无不尽เป็นประโยคที่ชาวจีนนิยมพูดต่อเนื่องกันเมื่อมีคนถามอะไรจากเราและก็เรายินดีที่จะตอบมีความหมายว่าหากรู้ไม่มีอะไรที่จะไม่พูดและหากพูดแล้วก็จะไม่มีอะไรปกปิดซึ่งก็หมายถึงถ้ารู้ก็จะพูดให้ฟังอย่างละเอียดเรียกว่า知无不言言无不尽这次调薪的幅度好像人人不同听说赵经理อัตราการปรับเงินเดือนในครั้งนี้ดูเหมือนว่าแต่ละคนจะไม่เหมือนกันทราบมาว่าผู้จัดการเจ้า这次调薪的幅度อัตราการปรับเงินเดือนในครั้งนี้幅度แปลว่าอัตราแปลว่าขนาด调薪ก็คือการปรับเงินเดือน这次调薪的幅度อัตราการปรับเงินเดือนในครั้งนี้好像人人不同ดูเหมือนว่าแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน人人不同ก็คือไม่เหมือนกันสักคน听说赵经理ได้ยินว่าผู้จัดการเจ้า听说แปลว่าได้ยินว่าเจ้า经理ก็คือผู้จัดการแซ่เจ้า对不起你的问题涉及公务机密跟个人隐私恕不奉告ขอโทษครับคำถามของคุณเกี่ยวข้องกับความลับในหน้าที่การงานและก็เรื่องส่วนตัวขออภัยที่บอกไม่ได้对不起ก็คือขอโทษขอโทษครับ你的问题ปัญหาของคุณ涉及公务机密เกี่ยวพันหรือว่าเกี่ยวข้องกับหน้าที่ราชการหรือหน้าที่การงาน公务机密ก็คือหน้าที่การงานหรือหน้าที่ราชการ跟แปลว่าและหรือว่ากับ个人隐私แปลว่าเรื่องส่วนตัวที่ไม่อยากจะเปิดเผยเรียกว่า个人隐私恕不奉告ขอโทษด้วยที่ไม่สามารถจะบอกได้哎不方便说就算了别那么认真嘛เฮ้ยบอกไม่ได้ก็แล้วไปไม่ต้องจริงจังอย่างนั้นหรอก คำว่าอ้ายเป็นคำอุทานที่แสดงถึงความผิดหวังนิดๆ不方便说就算了ไม่บอกก็แล้วไปหรือไม่สะดวกที่จะพูดก็แล้วไป不方便ก็คือไม่สะดวก不方便说ไม่สะดวกที่จะบอกไม่สะดวกที่จะพูด就算了ก็แล้วไป别那么认真嘛อย่าซีเรียสอย่างนั้นสิหรือไม่ต้องจริงจังอย่างนั้นหรอก ครับผู้ฟังหลังจากทราบความหมายของประโยคสนทนาในบทนี้ผ่านไปแล้วต่อไปขอให้เปิดไปที่หน้า56ของแบบเรียนเราจะไปเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆในบทเรียนนี้ศัพท์ใหม่ๆคำที่หนึ่ง 知无不言言无不尽แปลว่าหากรู้ไม่มีอะไรที่จะไม่พูดและหากพูดเนี่ยก็จะไม่มีอะไรปกปิดหมายถึงว่าถ้ารู้ก็จะบอกให้ฟังทั้งหมดอย่างละเอียด知无不言แปลว่าเมื่อรู้ไม่มีอะไรที่จะไม่พูด言无不尽แปลว่าเมื่อพูดแล้วก็จะพูดหมดเลยนะครับ ทวนใหม่อีกครั้งหนึ่ง知无不言言无不尽ศัพท์คำที่สองเถียวซินแปลว่าปรับเงินเดือนเถียวก็คือการปรับเช่นเถียวเว่ยก็คือการปรุงรสเถียวเว่ยเลี่ยวก็คือเครื่องปรุงเถียวถิงก็คือการไกล่เกลี่ยเถียวเจี๋ยแปลว่าปรับความเข้าใจแต่ถ้าเป็นเถียวผีก็จะแปลว่าดื้อหรือแปลว่าซน ส่วนคำว่าชินแปลว่าค่าจ้างหรือค่าตอบแทนจากการทำงานถ้าเป็นเย่ชินก็คือเงินเดือนหรือจะเรียกว่ากงจือที่แปลว่าค่าจ้างชินจือหรือชิน水ที่มีความหมายว่าเงินเดือนก็ได้เหนียนชินแปลว่าเงินค่าจ้างเป็นรายปีนะครับเรียกว่าเหนียนชิน เมื่อนำคำว่าเถียวมารวมกับคำว่าชินเป็นเถียวชินแปลว่าปรับเงินเดือน ถ้าเป็นการปรับขึ้นเงินเดือนหรือว่าปรับเงินเดือนให้สูงขึ้นเรียกว่าเถียวจ้างชินจือ แต่ถ้าเป็นการปรับลดเงินเดือนจะพูดว่าเถียวจ้างชินจือหรือเถียวจ้างกงจือก็ได้ ศัพท์คำที่สามเช่อจีแปลว่าเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกันหรือว่ามีส่วนพัวพันกันเรียกว่าเช่อจี คำว่าเช่อเพียงคำเดียวเนี่ยก็มีความหมายว่าลุยหรือว่าข้ามนะครับเช่น远涉重洋แปลว่าข้ามน้ำข้ามทะเล 跋山涉水แปลว่าข้ามเขาลุยน้ำ เช่อเฉียนแปลว่าต้องสงสัยว่าจะมีส่วนพัวพันเรียกว่าเช่อเฉียน ศัพท์ใหม่ๆคำที่ห้ากงวู่จีมี่แปลว่าความลับทางหน้าที่การงานกงวู่แปลว่าหน้าที่ราชการหรือว่างานในหน้าที่เรียกว่ากงวู่ เช่น执行公务ก็แปลว่าปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติงานราชการส่วนคำว่าจีมี่แปลว่าลับและก็สำคัญอย่างเช่นกัวจาจีมี่ก็คือเรื่องลับของประเทศ จีมี่เหวินเจี้ยนเอกสารที่ลับเฉพาะหรือว่าเอกสารลับ กงวู่จีมี่ก็คือความลับทางหน้าที่การงาน แต่ถ้าเป็น商务机密ก็จะแปลว่าความลับทางธุรกิจการค้าเรียกว่า商务机密ศัพท์คำที่6个人隐私แปลว่าเรื่องส่วนตัวที่ไม่ต้องการจะเปิดเผยหรือเรื่องส่วนตัวที่ต้องการจะปกปิด个人ก็คือส่วนตัว เช่น个人账户ก็คือบัญชีส่วนตัวที่เปิดในธนาคาร隐私ก็คือเรื่องส่วนตัวที่ต้องการจะปกปิดเราจะกลับมาพบกันใหม่ในบทเรียนหน้าสวัสดีครับ